เขาบอกว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
พุ่นว่าวใหญ่สิขึ้นแล้วพุ่น เดี๋ยวพ่อสิไปคนไปปล่อยเด้อ เล่นว่าวเล่นว่าวกันพี่น้องลมมันดีโพด ลมดีแบบนี้บ่มีหยังดีส่ำเล่นว่าว อบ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  เอาเลยขึ้นบ่นี่ โอ้ โอ้ไปแล้ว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 ปล่อยวินปล่อย อู้หางยาวคักเลยวิน โอ้ ว่าวใหญ่ว่าวใหญ่ โอ้หางยาวเป็นยี่สิบสามสิบเมตรเลย